เรื่องเกียรติยศชื่อเสียงที่หลงไหลกันนักก็เอามาสุมไว้บนหัว มันต้องเป็นโรคประสาทแน่แหละ และเป็นบ้าในที่สุดนะ มันเป็นทุกข์ตลอดเวลา มันเพื่อไม่ทุกข์ตลอดเวลาก็อย่าเอามาใส่ไว้ ในจิตใจคืออย่ายึดมั่นถือมั่นด้วยจิตใจ ใช้มันไปด้วยสติปัญญา ให้มันเป็น สิ่งที่รับใช้เรา อย่าให้เรารับใช้มัน อย่างมีเงินนี่อย่าให้เงินเป็นนายเราแต่ให้เราเป็นนายเงิน ถ้าเงินเป็นนายเราเรานอนไม่หลับแน่แล้วไม่เท่าไรก็เป็นบ้า ให้เราเป็นนายเงินใช้มันให้ถูกต้องหามันให้ถูกต้องเก็บไว้ถูกต้องด้วยสติปัญญา จะได้รับความสะดวกสบายตลอดเวลาและจะมีเงินใช้ แต่ใช้ไม่เป็นมันกัดเอามันทำให้เกิดความทุกข์ แล้วมันจะหมดไปซ้ำไป มันจะทำให้เจ็บปวดหลายอย่างหลายประการนี่เรียกว่า ระวังให้ดีนะไอ้สิ่งที่ชอบ